สวัสดีค่ะวันนี้เหมียวมาพร้อมกับคลิปนะคะ หน้าต่างยุคสมัยโบราณนะคะ บ้านใครที่ชอบติดหน้าต่างแบบนี้นะคะ มีข้อควรระวังที่เหมียวอยากจะเอามาฝากหลายๆท่านนะคะ สังเกตดีๆนะคะ จริงๆแล้วอาจจะสวยงามการระบายอากาศอาจจะดี แต่ถ้าหากคุณละเลยการทำความสะอาดนะคะ ตัวอย่างตรงนี้คือขี้จิ้งจกนะคะ ขี้จิ้งจกที่เขาได้มาอาศัยอยู่ระหว่างช่องว่างที่ติดหน้าต่างแล้วก็มุ้งลวดนะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆเลยนะคะ บ้านไหนที่ไม่ค่อยได้กลับบ้าน หรือว่ามีเด็กมีคนแก่อาศัยอยู่ในบ้านนะคะ หรือว่าไม่ค่อยได้ชอบเปิดหน้าต่างนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องหยุดคิดนิดนึงนะคะ ในขี้ของจิ้งจกนะคะ มีเชื้อโรคที่สามารถทำให้ท่านเป็นโรคท้องร่วง เป็นโรคไทรอยด์อักเสบได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะ ที่เหมียวเอามาให้ดูนี่คือตัวอย่างบ้านของเหมียวเองนะคะ ซึ่งไม่ค่อยได้กลับบ้านนานๆทีจะกลับมาเนาะ เพราะฉะนั้นขี้จิ้งจกที่ท่านเห็นเป็นตัวอย่างนี้นะคะ จึงเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่อยากจะเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ หน้าต่างแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะหากท่านใดไม่ค่อยมีเวลาทำอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งก็ยังดีนะคะ หรือว่าเปิดหน้าต่างบ่อยๆ แล้วก็ปัดขี้จิ้งจกที่อยู่ตามร่องได้เหมือนกันนะคะ จะช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าต่างแบบนี้ก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบว่าจิ้งจกเนี่ยสามารถเข้ามาอยู่อาศัยระหว่างช่องว่างแบบนี้นะคะ ตัวเขาไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ตัวจิ้งจกเห็นไหมคะ อย่างวันนี้ที่เหมียวทำความสะอาดไปก็คือใช้เครื่องดูดฝุ่นนะคะ ดูดเอาขี้จิ้งจกนะคะ แล้วก็จะใช้ผ้าชุบน้ำยาล้างจานนะคะ มาเช็ดรอบๆบริเวณขอบหน้าต่างถึง3รอบนะคะ แล้วก็รอบที่4ก็ใช้ผ้าสะอาดอีกผืนชุบกับน้ำยาล้างจานแล้วก็เช็ดอีกรอบนะคะ คือตอนนี้คือหน้าต่างนี้สะอาดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะนะคะ บ้านไหนที่มีผู้สูงอายุหรือว่าอยู่ข้างบนบ้านชั้น2แล้วไม่ค่อยมีคนจะอยู่นะคะ ยังไงก็อยากฝากให้ทุกท่านที่แวะผ่านมาดูคลิปนี้นะคะ ชะล่าใจนิดนึงนะคะ อย่างน้อยถ้าเกิดว่าท่านไม่มีแรงที่จะทำเองก็จ้างใครสักคนหนึ่งนะคะ มาทำความสะอาดให้นะคะ เปิดหน้าต่างออกให้ลมพัดผ่านแล้วก็ทำความสะอาดลูกกรง ทำความสะอาดขอบหน้าต่างแบบนี้นะคะ เพื่อสุขอนามัยที่ดีของตัวท่านเองนะคะ แล้วก็บ้านเราก็จะได้สะอาดสะอ้านขึ้นด้วยค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะ หวังว่า วิดีโอของเหมียวนี้จะเป็นวิทยาทานให้หลายๆท่าน แล้วก็หยุดคิดหยุดชะงักนะคะ ให้ ลองเปิดหน้าต่างที่บ้านดูเนาะ ทำความสะอาดนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม แวะเข้ามาทักทายช่องของน้องเหมียวนะคะ สวัสดีค่ะ